ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเหมือนเดิมเนาะค่ะสำหรับฮานอยเนาะค่ะฮานอยบวกลาวพัฒนาเนาะค่ะ6สำวันนี้เนาะค่ะ วันศุกร์ที่ 23เนาะค่ะมิถุนายนเนาะค่ะ 23 มิถุนายน 2566เนาะค่ะ 6สำนักดังเนาะค่ะที่แอดได้เอามาฝากเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องมักชอบคลิปนี้เนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเพื่อที่จะได้หาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะ ก็เข้ามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่า6สำนักเนาะค่ะ ว่า6สำนักดังเนาะค่ะจะมีสำนักไหนบ้างเนาะค่ะที่แอดได้เอามาฝาก ทางพี่น้อง FC เนาะค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวแอดหันกล้องแป๊บหนึ่งเนาะ ค่ะแอดหันกล้องแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ แอดหันกล้องแป๊บหนึ่งเนาะ ค่ะ อันนี้ของเซียนนาดีนะคะ เซียนนาดีเนาะค่ะ สำนักที่หนึ่งเนาะค่ะเซียนนาดีเด้อค่ะ วิ่งที่4กับ8เนาะค่ะ4กับ8เนาะค่ะก็ให้ FC เนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่า มักตัวใดชอบตัวใดเนาะ ค่ะ เดี๋ยวแอดจะวางให้พี่น้อง FC ได้ เห็นกันชัดๆดีกว่าเนาะค่ะเดี๋ยวแอดวางไว้ที่ตรงนี้ก็ได้เนาะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดเอาขากล่องลงก่อน ค่ะ รับชมบรรยากาศต้นไม้ไปก่อนเนาะ ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ บรรยากาศต้นไม้เขียวๆเนาะค่ะ เด้อค่ะแอด เอาให้ FC ได้รับชมกันแบบชัดๆเนาะค่ะ แบบชัดๆเลยค่ะ เห็นบ่เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ ของเซียนนาดีเนาะค่ะ ของเซียนนาดีนะคะ 23 มิถุนายนนะคะ66ลาวพัฒนาเนาะค่ะเซียนนาดีเนาะค่ะ บนล่างวิ่ง 4 กับ 8 เนาะ จับคู่คือ 4 4 4 5 6 4 8 3 8 4 2 4 ตัวกัน 2 3 1 3 ค่ะ เอาค่ะ หรือว่าเลขวิ่งเนาะค่ะ ของพ่อเซียนนาดีเนาะค่ะ มักจะมาแบบ กอดข้อกันมาเนาะค่ะสำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะของพ่อเซียนนาดีเนาะค่ะสำหรับสำนักที่สองเนาะค่ะพ่อแต้มเด้อค่ะพ่อแต้มเนาะ พ่อแต้มค่ะสำนักที่สองพ่อแต้ม ค่ะสำนักที่สองพ่อแต้มพ่อแต้มนี่บนล่างวิ่ง9กับ0เนาะค่ะเลขลักเลขเคียงเนาะค่ะก็มี2มี3มี4และ8 9 0เนาะค่ะหรือว่าพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถมาจับคู่จับวินได้เนาะค่ะจับคู่ให้อยู่ที่48เนาะค่ะ49 40 38 38 39เนาะค่ะ30ค่ะ28 29 20เด้อค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะสำนักที่3นะคะของอาจารย์ช้างค่ะ ของอาจารย์ช้าง ฮานอยบวกลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะให้3ตัวเม็ดเดียวคือ033เนาะค่ะ จับคู่03 33 72 88เนาะค่ะตัวกันคือ22 21ค่ะ ต่อมาสำนักที่4เนาะค่ะสำนักที่4ก็คือ ละฮานอยบวกลาวพัฒนาอาจารย์ดงนาเพลินเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะให้มาเนาะค่ะ795เนาะค่ะจับคู่คือ95 75 79เนาะค่ะตัวกันคือ65 17 15ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะสำหรับ แนวทางเนาะค่ะฮานอยบวกลาวพัฒนาเนาะค่ะ ต่อมาค่ะของปู่07เนาะค่ะของปู่07นี่เนาะค่ะบนล่างวิ่งตัวเดียวเนาะค่ะสายวิ่งสายแล่นก็อาจจะเข้าใจเนาะค่ะแต่ มือวันศุกร์นี่เนาะค่ะปู่ให้3ตัวมาพร้อมเนาะค่ะปู่บอกว่าลองเอาไปดูเนาะค่ะก็ลองเอาไปดูเด้อค่ะเสี่ยงโชคเบิ้งเนาะค่ะเลข3ตัวเนาะค่ะ ลาวพัฒนาปู่07บนเนาะค่ะวิ่ง7เนาะค่ะจับตัวเน้นคือ87 97 07ค่ะตัวเน้นเนาะค่ะล่าง วิ่ง2นะคะเน้นที่23 24 25หรือ FC บ่มักตัวที่ปู่เน้นให้เนาะก็สามารถ วิเคราะห์พิจารณาเบื้องได้นะคะสำหรับอยู่ในชุดนี้ของปู่07เด้อค่ะ ค่ะต่อมาเนาะค่ะสำนักที่6ปู่โคราชเนาะค่ะ ปู่โคราชเนาะค่ะ23นะคะมิถุนายนลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาปู่โคราชบนวิ่ง8เนาะค่ะตัวเด่นก็คือ18 28 38เนาะค่ะ ล่างเนาะค่ะ วิ่ง9เนาะค่ะเด่นที่94 95 96เนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะของ ปู่โคราชเนาะค่ะสายวิ่งสายแล่นนี่อย่าพลาดเนาะค่ะของปู่เนาะค่ะก็เข้าบนล่างเลยเนาะค่ะแล้วก็เลขวิ่งเนาะค่ะเลขวิ่งนี่บ่พลาดจักงวดเลยค่ะ เลขวิ่งนี่เข้าตลอดเนาะ ค่ะสายวิ่งก็บ่พ้นควรพลาดเด้อค่ะสำหรับแนวทางเนาะ ค่ะแอดก็ได้ติดตามมาให้ทาง FC ทุกท่านเนาะค่ะคอยเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ2 ทุ่มเนาะค่ะ2 ทุ่มแอดก็จะไลฟ์สด เริ่มอันรุ่นผลหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะ2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ผลออกเนาะค่ะก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันตั้งแต่2 ทุ่มเนาะค่ะแอดจะไลฟ์สดให้ทาง FC ได้รับชมกันเนาะค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะคนที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาทีหลังเนาะค่ะก็ย้อนดูได้เนาะค่ะย้อนดูได้เด้อค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเดี๋ยวแอดเอาให้ อีกรอบนึงเนาะค่ะอันนี้จะเป็นของปู่โคราชเนาะค่ะอ่ะค่ะปู่โคราชเด้อค่ะเอาคนที่เข้ามาทีหลัง บ่เห็นเนาะค่ะเอาสำนักที่สองค่ะเซียนนาดี สำนักที่สามพ่อแต้มเนาะค่ะเอาแคปเลยค่ะแคปคงทันเนาะ ค่ะสำนักที่สี่ก็คือ อาจารย์ช้างค่ะ สำนักที่สี่อาจารย์ช้าง สำนักที่ห้าเนาะค่ะอาจารย์วัดดงนาเพินค่ะ สำนักที่หกปู่07เอาค่ะแคปเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ค่ะก็ทั้งหมด6สำนักเนาะค่ะ ทั้งหมด6สำนักเนาะค่ะที่ แอดได้เอามาฝาก FC นี่เนาะค่ะ ก็ให้ FC เนาะค่ะโชคๆมันๆเนาะค่ะหรือทั้ง6สำนักเนาะค่ะที่แอดได้ติดตามเอาแนวทางเนาะค่ะมาฝาก วันนี้เนาะค่ะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อค่ะทั้ง6สำนักเนาะค่ะขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ ค่ะกระไทยนี่เนาะค่ะ ก็ขอให้แฟนๆ FC เนาะค่ะทุกท่านจุกๆมันๆและเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมัก สำนักใดเนาะค่ะก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ